เรียนคุณครูประจำรายวิชาที่เคารพ กระผมนายตราภูมิ คำดอกลับ เลขที่หนึ่ง มห้าทับหนึ่ง บทอ่านร้อยแก้วเรื่อง การพูดต่อที่ประชุมชน การพูดคือการถ่ายทอดความรู้ ความคิด ประสบการณ์ อารมณ์ ความรู้สึก จากผู้พูดไปสู่ผู้ฟัง มนุษย์ฝึกหัดพูดเริ่มแรกกับบุคคลในครอบครัว และพัฒนาการพูดจากการเรียนรู้ตามสถานศึกษาต่างๆ การฝึกทักษะการพูดเป็นเรื่องสำคัญในวิชาภาษาไทย คู่ไปกับการฝึกทักษะการเขียนและการอ่าน เนื่องจากการพูดมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ดังเช่นบทกลอนสุนทรภู่ที่กล่าวว่า เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ ใจความสำคัญของกลอนบทนี้ ชี้ให้เห็นความสำคัญของการพูด คือต้องคิดก่อนพูดทุกครั้ง ถ้าพูดโดยไม่คิด อาจทำให้ได้รับความหายนะในชีวิตได้ การพูดมีสองลักษณะสำคัญ จำแนกเป็นสองประเภท คือ การพูดเป็นรายบุคคล และการพูดต่อที่ประชุมชน การพูดต่อที่ประชุมชน เป็นการพูดแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก และความต้องการต่อหน้าผู้ฟัง เป็นจำนวนมากในสถานที่ส่วนบุคคล หรือที่สาธารณะ เรื่องที่พูดไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ซักถามข้อข้องใจ หรือตั้งข้อสังเกตอื่น ๆ ได้เมื่อผู้พูดพูดจบแล้ว ขอบคุณครับ